เอาเลยสวัสดีครับผมนาย Thirawat Kingnak ป.2 1/2ครับ วันนี้มาสอนการใช้มิเตอร์วัดโวลต์โอห์มแอมป์ครับ
ไหนพูดว่าไงบัว ก็
ขั้นตอนแรกครับ
จะมา
วัดโวลต์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายนี้มา
วัดโวลต์แบตเตอรี่ครับ
สัมภาษณ์ผู้มิเตอร์นะพูดอะไรนะ
วันนี้ผมจะมาวัดโวลต์โอห์มแอมป์
วันนี้ผมจะมาวัดโวลต์โอแอมป์ อย่างแรกเข้าไปที่220 โวลต์
ได้
วัดแบตเตอรี่ใช่ไหมแล้วตอนที่วัดไม่ต้องพูดอะไรครับ
11.95 โวลต์ครับ
ไม่ต้องพูดอะไร
ขั้นตอนต่อไปครับ มาวัด โอห์มครับ
วัดแบตเตอรี่ได้ 12.42 โวลต์ ต่อไป วัดที่โอห์ม ต่อไปที่ 200 โอห์ม วัดฟิวส์
ได้ 0.9 ครับโอห์มครับ ขั้นตอนต่อไปครับ สลับสายครับ แล้วก็มาวัดแอมป์ครับ ปรับไปที่ย่าน 10 แอมป์ครับ
ต่อไปก็แอมป์
ได้ประมาณ 0.6 ได้ประมาณ 0.67 แอมป์ครับ ขอจบการรายงานเพียงนี้ครับ
แล้วมันสายไป